เออไม่เรียน
ไปดิไปดิ คิดแต่ต้องถอยอ่ะ
เดิน
รอ
ก่อนละ
อ้าววันนี้แม่เต้เรามาเปลี่ยนเป็นวิดีโอแล้ว
อ้าว
ให้หนูถ่ายเอง ให้หนูถ่ายเอง
เออ
อ่ะน้องป๋าไปถ่ายตัวเองนี่
อ้าว
พี่จะได้ถ่ายภาพนิ่ง
ดีใจมาทัน มาทันโชคดี
พี่ หน่อยไปตามเอฟแล้วของให้น้อง
เป็นไรเอ่ย ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่มีเลยมีอันเดียว สามารถไหมเรา
เออเนี่ย โอ้สวยมาก โอ้สวยมากว่ะ
เฮ้ยพี่ทำไงอะคะพี่ทำเองเหรอคะ
บอกไปเลยทำเองไม่ทำเอง
โอ้สวยมากอ่ะ
เพื่อนเขา
สุดยอดอ่ะ
น้องฝากอะไรถึงพี่ๆแฟนคลับไหม
แจกเลยกัน
ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาดูหนู แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะก็จะมีคอนเดี่ยวครั้งที่2ค่ะก็อยากจะให้พี่ๆนะคะไปดูกันเยอะๆนะคะบ๊ายบาย
นิ่งหมดเลย
ได้ไหมเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
เอาถ่าย
แต่มีโง่เฮงด้วยอ่ะ
มันต้องแบบติดหน่อยมีเงามีเงา เอ๊ะถ่ายรูปกับน้อง
คนทำเขาเก่งนะ
ถ่ายรูปด้วยกันสิคะ
เรียกเร็วเร็วไม่ เออเร็วเร็วเร็ว
อ้าว
จะได้ดังๆเขาจะที
ส่งมอบค่ะส่งมอบ
ทำสวยมากอ่ะโอ้โห
มันเด็ดปีกอ่ะ
นู่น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 
เอารีบอไปไหน
เขาแสงเยอะ
กลับบ้านดี
เวลามาไหว้นะ ดาวไหว้น้องยังเวลามาไหว้ เวลามาไหว้น้องเออ เมื่อกี้ให้ไม่ทัน เป็นไงสนุกนะ เอาถ่ายกับน้องไหมล่ะ
โยกโยกค่ะ
<laughs>